นี่เขาติดต่อแต่ไวไฟอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซี่กกอกนะคะช่วงโฮมยามเที่ยง กับชาวบ้านนะคะที่มาช่วยงาน ชาวบ้านสอนะคะ
ทุกอย่างทุกคนแบบโตสั้นไปหมด
ตัวมันสั่นมันก็ให้แล้วมันอันนั้นมันกินยานะ
แม่ ใจเสียมาหันละ
กินข้าวเด้อทางพี่กินของข้าว
กินข้าวก่อนค่อยไป
มาปั่นข้าวมาเร็ว
ไปคนมายังไม่บ้าคือบ่อยเขามาส่ง
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนนะ
คือไปร้านบักง่ายนึงคนส่งมามีบอกยังสิไปขนมาอยู่จักท่วม
ลุงไหลเมื่อนั้นไปนานมาอะไรล่ะไปยาไปเลิกยกเลิกศีลธรรมหมอ
โยลายมือกันละ
ลายมืออีหลีได้อยู่ศีลธรรม
เขาลือทุกเทือบ่เคยขามือมันขามือกับแบบว่า แต่ว่าทุกเทือเขาไปเอาเองเนาะมันนั่นน่ะเขาไปเอาเอง รอบนี้ลูกรถ
แซ่บเด้อ
เขาเป็นยังขับ
ก็คือดาวเรามี
มันคือขอบคุณทั้งหมดเลยบอกผู้
ขอบคุณเรือนึงแบบว่าไปที่บ้าน
ไปจับมือ
ขอบคุณ
มันบ่ได้สนเลยเพิ่งไลกันก็ไปเอาของไม้
เอาก็จะว่าเรือนึง
บินบินน้ำซีทำเนี่ยเป็นปึ๊กอยู่เขาว่าไปแหลกไปแหลกว่าจะไปแหลก
ไปแลกมาป้า
มันคือเป็นซีทำอย่างเดียวคือเป็นล้านกลัวเลย
เรื่องของ
เขาบอกว่าเขาบ่สนใจลูกค้าเลย
กินกับตำมะฮุงบ่เจ้าสิกินกับตำมะฮุง
บินเรื่องอะไรหลายนะไปแลกได้เครื่องซักผ้าตู้เย็น
บินจะหลายบินของใหญ่
อันนี้ก็จะไปแลกด้วย
เอายางจาน
ใช่ยังเขา
เยอะๆนะ
ของวันปีใหม่น่ะเอาบินไปแลกเอาเขา
ลูกกระหันเลย
แลกแต่จำนวนเงินทอง
มันย้อนแสง
มันย้อน
เป็น
เอาของลง
เอาของลงไปสู่ของไปสู่เขามาตรงคนมาอยู่เลย
มาลงเอง
บ่ทันใจคนนะ
หั่นหมูหั่นหมู
เออแค่แค่เด้ดังก้อนเราแค่แค่เลยเนาะ
บ่น้ำแก้วเจ้าของแก้วมันจะมีกันมันบ่เท่ากัน
ไม่เขากินนี่ความไม่กินต้องเขา
อืม
ถ้ามันไม่เลยเบิ้ง
ที่บ้านให้ค่อยเฝ้าต้นเราพยายามมาเอิญค่อยไปกินเอ้าเจ้ามาให้ค่อยเฝ้าต้นนี่ให้ค่อยไปอยู่หาค่อยมาเฝ้าต้นหรือแม่ค่อยบอก
เฮ็ดอันต้นไปวัดปีใหม่
แม่ค่ะว่า
มื้ออื่นจะไปถวายบอกตลอดนะ
กินเด้อยำเหลื หนัง
ก็ว่ามือถวายนั่น
สาหร่ายในย่ำเออบ่ต้องใส่เส้นนี่
โอ้ตาย
ว่าเขาใส่เส้นเมื่อวาน
พลังสาง
เตี้ยเตี้ยลงเตี้ยลง
เสียลงสารวันเสียลงอ่ะแรงเลย
แม่งใส่จานนี่
มันอยู่ไหมมัน
อยู่อยู่แล้ว
เออใส่จานพัก
ตามสบายโลดเด้อ
เอาเข้ามาเอิญแล้วมากินข้าวกันว่ะ
เออแล้วแล้ว
เจ้าหัวซ่าเขาดอกข้างใน
เอามันจะ
เออแล้วเหรอนี่
จะไม่ได้หาว่าข้าวไหลเฮ้ยลุงวันนี้เขาเอื้อนคัดว่าข้าวเลยบางคอยน่ะเขาบ่เคยเรียนน้
ว่ากินข้าวรอบเดียว
เนี่ยละกูเนี่ย
มา
เดี๋ยวข้าวเอาเอาไหม ข้าวนะเอาไหม
ว่านนี่ก็แซ่บใส่เส้นมันอยู่บ่ได้เห็น
ใส่เส้น เป็นไร
อันนี้ว่าใส่เส้นน้ำห่อไปเลยไม่จะห่อหมด
เขาจะแก้ผ้าข้าวหรือขนาดหลักมัน
น้ำจิ้มปลาเบี้ยวอันเดียวเอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
น้ำจิ้มอย่าง
ซีฟู้ดบ่อืมซีฟู้ด
ไม่จะเอาให้เดี๋ยวก่อน
เขาเอ็ดเขาเอ็ดเอา
ช่วยช่วยกันอยู่ในหันหลังกระดูกกระรถ บริเวณว่าคอย
เอาเท่านั้นเดียวบ่อันนี้ก็โคตรอันนี้
เออช่วย
นั่นแหละ
เออถ้วยนั่นแหละ
เป็นแต่แซ่บแท้เลยนะ
เอาลง
เขย่าเขย่าเขย่า
เลย ห่อบาท
มาแล้ว
ลองดู
มึงไปกินเมื่อไหร่
วุ้นเส้นน้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดลองเขามีแก้ข้าวเล็กน้อยด้วย
ซีฟู้ดได้เหมือน
แก้ข้าว
เอาซีฟู้ดกับน้ำจิ้มสุกี้ปนผสมกันกินแล้วย่างนะ ที่เขาจะย่างกับมันนึ่งอะไรมันกิน
ย่าง
เดี๋ยวน้องค่อยบุกิน
เขาเข้ามาซื้อปลาหมึกมาย่าง
เหรอไปทอดแล้วแบบสีสูตรสีนั่นย่างเขานั่งสีฟ้านั่งสีคน
เอาเลยของเพื่อน เนาะ
เขาตัดเฮ็ดเองเขามาส่งก็บ่ได้เฮ็ดเอง
สก่อน
ของกูของกู
ตู้เย็น
ลงมา
พอดีลูกชายได้เสื้อน่ะอืมบางแน่แม่น่ะแพงลูกซ้ำไดวะ ตู้เย็นเพราะว่าไปอ้อนตู้เย็นนั่นน้องตะพายไปบอกเอาไปเอาเสื้อว่ะ
แต่ยังคนคนมากกว่า
เออมันงามไหม
พอดีพอดีมันเนาะ
อืมค่อยเอาค่อยเปลี่ยนแล้วเอาพี่เอา เอ็กซ์ แอล
เสื้อปู
เสื้อปูนะสีขาว
ว่างมันนะเด้
เสือสลากนี่
มีเขียว งาม
ลุงบ่ได้จกกับบ่ได้หยังแล้วก็บ่ได้เสือบ่
อืม มีคนได้เสื้อ เอาเฮ้ยคนนั้นเด้คนนั้นจะได้เสื้อเราบ่ได้
ก่อน ปลา
ถ้ารุนอ้วนไม่ได้อัน
เราจะได้ซื้อเราตักเนื้อ
กับหม้อ
เออ
คือสลาก
เลยพูดอย่างไรล่ะ
ไม่คือสลาก หรือว่ากระติกน้ำร้อนนี่นะ
ลุงสัมภาษณ์ว่าเจ้าจะได้เผื่อจะได้ซื้อเราอะเจ้าแล้วมันไม่ได้ซื้อนะ
สภาพเพิ่น
นางไปแล้วอะ
จะไปจับปลา
แล้วมันจะปลาเนาะ
ก่อนนะ
โอ้ยายนั่นยายที่ลุงมันเอาให้นะ
อืม
ลุงเอาเสื้อเราเลยเฮ้ย
เป็นของที่เราเลือกค่ะ เอ๊ะน้อยๆอะไรได้ทุกคนเนาะค่ะแล้วมาหลายแล้วเนาะก็ซื้อ เป็นแก้วเป็นเพลให้เพื่อน เป็นหม้อเป็นเพลเนี่ยเพื่อนได้แน่โชคดีแน่ แต่แก้วละลาย
แล้วงามเลยล่ะประเด็น
เออตัวละเสื้อบอก
เขียว
อัน
สองเลย แต่ว่าของขวัญอันนั้นได้ของ ไอ้ที่กระทะ
ที่แรกกันที่แรกก็มีคิดว่า ที่แรกว่าเออพาเพิ่นมากินข้าวเป็นน้ำมันนะแต่มาเอ๊ะเขาจับสลากก่อน เพิ่นไม่จับพอละแปลกๆผมเลยไปกบวันไปซื้อของเป็นแบบค่อยๆของทั้งด้วยนะ ให้ไปจับสลากเอาเงี้ยตั้งรักค่ะปีหน้าตั้งรักใหม่หมดละพอ เอฟ ซี ก็บังเอิญก็เพิ่นมาล้มเนี่ยค่ะปีนี้ปกติเพิ่นไม่ได้ล้มเนี่ยค่ะ
ก็ถือว่าปีใหม่ได้ฉันว่าอยู่เนาะ
เอาอีกมาเองเนาะ
หาเบียร์เจ้าของเหรอ
เขาเอ็นเขาเอ็นงานแล้วมันเขากินงานแล้วเราเราวนไปเอง
สงสัยสินัดนัดดนอ่ะ
อืม
เอามาส่งดน
เอาอะไรต้องเอาแบบไปขอก่อนค่ะ แต่ว่าเขาถืออุปกรณ์มาก่อนใส่อยู่ แบบโครงสร้าง วิศวกรเนี่ยค่ะออกแบบให้นะ เงินใหญ่เขาลองเรียนนะนะได้กับ โอ้ยส่วนกันเด็กขอวิศวกรคนละ
อันนี้บอก
โคตรโคตรนะคะ
ป้าน่ะเฮ็ดนั้นต้องขอ
วันเด็กนี่ก็ต้องขอค่ะวันเด็กนี่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่
สิบเอ็ดค่ะ
วันเสาร์
ค่อยนับแล้วเลยก็เป็นร่างร่างจ้ะ
ไปเบิ่งตอนเสาร์
ค่อยนับไปเป็นร่างร่าง
วันเสาร์ทุกปีค่ะ
จะเบิ่งคนละนั่นบอก
นับนิ้วมือนะของฮันน่ะไม่ได้เบิ่งให้นับนิ้วมือ
แต่ว่าโรงเรียนนะให้จัดก่อนอยู่แล้ว
ดันมา
โรงเรียนเขาจัดวันศุกร์
เฮ็ด
วันจริงกับวันเสาร์
จะให้ว่า ไว้
โรงเรียนจัดวันที่สิบ
ว่าวุ้นเส้นอยู่วุ้นเส้นได้วันเสาร์แล้วลุงสิจับอัน วันเด็กนะ
เออว่าสิบอกอันว่าสิประกาศอันผู้ใดอยากเขียนรูปพญานาคก็ยังบ่ได้เว้าอยู่
ถ้าเขามาว่านะ
เดี๋ยวหนูแจกไปไล่คุณมือนะคะว่าเงินรางวัลเท่าใดนะ ไม่ว่านั่งวาดเลย
เออแม่น
มหามหกกับมาวาดได้ค่ะ เป็นรางวัลเลย
ระบายสีเลยระบายสีละลานค่อยเด้อ
มปลายก็ได้มต้นเด็กเล็กอะไรก็ได้
ระบายสีเอาบ่
แม่นค่ะจะจะวาดเป็นยังไงการวาดได้ค่ะเอาแบบว่าให้ตามอิสระเลยเข้ากับเบิ้งเอาค่ะ
ป่วยศาสนาแล้วแต่
จะระบายสีไปโรงเรียนเขาได้ได้ได้เฮาน้ำมูอยู่โรงเรียนแต่อันอื่นอันอันคือจะไม่เยอะ คุณเจนจะอ่อนแล้วอ่าน
คำระบายสีกะ ให้เขาปิ้น
มาถ่ายรูปเอาองค์
ปิ้นปิ้นภาพองค์ปู่ค่ะให้เด็กน้อยระบายค่ะป้า
หืม
ปิ้นภาพองค์ปู่แล้วให้เด็กน้อยระบาย
แต่เป็นเด็กหน่อยกันวะต้องเบิ้งเอาใครสิสมัครมาแน่
เด็กเล็กๆแล้วเราก็ซื้อสีกล่องเล็กๆมาให้เขา
ที่กรุงเทพมาระบายอยู่จ้ะ
ได้ทุกคนรางวัลเล็กรางวัลใหญ่
เขามาระบายด้วยแค่เล็กน้อยนะ
รางวัลปลอบใจ
มันมันการการฝึกสมาธิ
ไม่รู้ถึงห้ามเสียเอาหลูกปูไม่ได้ใส่เลยให้เด็กภาพเขียนให้เขาอ่ะ
เอ้าจะเห็นในคอมบ่ได้บ่ถ่ายเอาแบบ
เป็นภาพการ์ตูนแบบภาพ
ขาว
เในคอมให้เขาเจ้าปีนออกมาเลย
ปิ้นขาวดำ
เป็นภาพนั่น
เขาเป็นเป็นเขาระบายหรือเปล่า
แบบขาวดำให้เขาระบายคือเขาคือหนังสือกอไก่ให้เขาเด็กน้อยระบายสี
เล็กหน่อยเล็กหน่อยระบายสีชักลายอันเอฟซีเขาเอื่นไปแนมได้ว่าอ้าวลบลุยเลยเป็นอีกแล้ว เล็กหน่อยระบายสีมันจะออกนอกเส้นนอกทางได้แบบไปหลายอย่างแท้ คอยนะเวลาขึ้นนะหลายเลยนะ
นั่นเนาะ
ถ้าหาระบายสีเป็นภาพทั่วไปอย่างนี้นะ
การ์ตูนใช่ไหม
แม่นเขาว่าอย่างแล้วคือเบิ่งเขาว่าแต่ว่า ถ้าเอาเป็นวาด
เพื่อว่าสวยงามเนาะน้อย ลูกประตูลูก แล้วคนบ้านแล้วแต่ละเอ็ดเนาะปูห่างเอ็ดไปแล้วแต่ละต่อสีนั่นนี่
เด็กเล็กหน่อยเนี่ยบางทีก็เล็กน้อยเนาะภาษาเล็กน้อยอนุบาลเนี่ยพวกนี้แต่ว่าถ้าวาดภาพเนี่ย มอปลายมอยังก็มาได้ค่ะรางวัล เขาตั้งไว้
แล้วบ้านพอรู้สีแล้วว่าประกวดร้องเพลงปีมหันต์ ปีมหันต์แล้วที่นึงเหรอ
แล้วพามาสมัครเรา
เด็กๆเด็ก
เอาป่ะ ได้มีผู้ร้อง
ร้องจนถึงหกทุ่มยังไม่ถึงยัง
ยังไม่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อืมอืมอืมโบ๊ะ
บ้านนึกไว้เลยบ้านเนยมีร้องแต่ใครอะไรจังน้อยอ่ะคนทั้งร้องเก้าเลยโอ้โหมัน